นิคมออนทัวร์ภูมิใจเสนอ หนังดังเจริญการช่างภาพยนตร์ หนังคนศรีสะเกษสำนักงานตั้งอยู่ที่บ้านสร้างเรืออำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษอย่าลืมนะครับมีการมีงานครั้งคราใด ติดต่อไปที่เฮียหนอม 0898454343 หรืออีกหนึ่งช่องทาง เพจเจริญการช่างภาพยนตร์ สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ มาพบกับหน่วยหนังเจริญการช่างนะครับที่กำลังล้างจออยู่นะครับ นี่เป็นบรรยากาศของ เจ้าหน้าที่นะครับของเจริญการช่างนะครับล้างจอไว้รอเจ้าภาพเลยนะครับสำหรับปีใหม่ปีนี้นะครับ ใหม่เอี่ยมนะครับ สำนักงานใหญ่ก็อยู่ที่บ้านสร้างเรือนะครับ อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หากมีการมีงานก็ติดต่อไปได้นะครับนี่คือบรรยากาศ การล้างจอของหน่วยหนังเจริญการช่างนะครับ หนังที่มีชื่อมายาวนานนะครับนี่เป็นรุ่นที่2นะครับสำหรับหน่วยหนังหน่วยนี้นะครับ40กว่าปีนะครับ นี่นะครับเป็นหน่วยหนังที่ผมเคย ดูมาตั้งแต่เป็นเด็กเลยครับ อายุ ที่จำความได้เลยนะครับหน่วยหนังของแต่ก่อนสำนักงานอยู่ที่คิวรถเก่าอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับตอนนี้ก็ ย้ายไปอยู่ที่ บ้านสร้างเรือนะครับอำเภอห้วยทับทันนะครับ บรรยากาศการล้างจอนะครับ ก็ใช้ หลายพละกำลังนะครับที่ช่วยกันนะครับ เป็นหนังที่มีชื่อมากนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังคงอนุรักษ์นะครับเรียกว่าอนุรักษ์เพราะว่ารถก็ ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับเป็นหน่วยหนังแบบแต่ก่อนนะครับ เป็นมีอัตลักษณ์ตัวตนที่ชัดเจนนะครับของเจริญการช่างนะครับ ชมบรรยากาศการล้างจอนะครับ หากใครสนใจนะครับมีการมีงานอยาก สมโภชในงานก็ติดต่อไปนะครับเบอร์ 0898454343 นะครับเป็นเฮียหนอมนะครับหรือไม่ก็ ทางเพจ inbox ไปนะครับ ทางเพจเจริญการช่างภาพยนตร์นะครับ จะมีแอดมินคอยตอบนะครับ ครับเป็นภาพบรรยากาศของการล้างจอนะครับสำหรับวันนี้ของเจริญการช่างภาพยนตร์นะครับหนังคนศรีสะเกษขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you it.
Action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight and die.